จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะที่ไม่สามารถทำบ้านเช่าให้สำเร็จได้นะคะ เพราะว่ามีตัวขัดขวางตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของความกลัว อย่างเช่นทำแล้วกลัวเสียเงิน เพราะถ้าสมมติว่าเราทำบ้านเช่ามาก็กลัวที่จะไม่มีคนเช่า หรือถ้ามีคนเช่าแล้วก็กลัวคนเช่าไม่จ่ายค่าเช่า หรือกลัวว่าทำแล้วจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะบ้านเช่าไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ตามอัตราผลตอบแทนที่คาดการไว้ได้ ซึ่งจริงๆครูฮันน่ามองว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับ คนที่ต้องการที่จะลงทุนอะไรสักอย่างแล้วก็มีความกลัวอยู่ในใจบ้างนะคะ แต่ครูก็ไม่อยากให้ความกลัวตรงนี้นะคะมาเป็นตัวปิดกั้นในการลงทุน ถ้าคุณมีความสามารถในการลงทุนนะคะ เพราะว่าการลงทุนในการทำบ้านเช่าตรงนี้นะคะ จะสามารถที่จะสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งให้กับคุณ และสามารถที่จะสร้างรายได้ให้มั่นคงในอนาคตด้วยนะคะ ซึ่งถ้าใครมีเป้าหมายนะคะ ที่อยากจะลงทุนทำบ้านเช่าตรงนั้นนะคะ สิ่งแรกเลยครูฮันน่าก็อยากให้ทุกคนกำจัดความกลัวตรงนั้นออกจากตัวเองก่อนนะคะ โดยเบื้องต้นนะคะ เราต้องทำการศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนนะคะ แล้วพอศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วนะคะ แล้วเราก็ตัดสินใจที่จะเดินหน้าทำบ้านเช่าแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะถามตัวเองด้วยนะคะว่าในถ้าสมมติว่ามีการลงทุนทำบ้านเช่าตรงนี้ ความเจ็บที่สุดที่คุณสามารถจะรับได้นั้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าคุณลงทุนทำบ้านเช่าแล้วไม่มีคนเช่านะคะ คุณสามารถที่จะผ่อนธนาคารเองได้ไหม และผ่อนได้กี่เดือน และถ้าคุณผ่อนเองได้นะคะ ก็จะทำให้มีความเสี่ยงที่น้อย ดังนั้นนะคะ ครูฮันน่าก็อยากให้ทุกคนมีการวางแผนอย่างรอบคอบนะคะ แล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจังนะคะ ก็คือศึกษาข้อมูลนะคะ แล้วก็ดูว่ามีความเสี่ยงอะไรบ้างนะคะ แล้วเราจะจัดการความเสี่ยงนั้นได้ยังไงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วจากประสบการณ์ของครูฮันน่าที่ทำมานะคะ ถ้าสมมติว่าเราเรามีการวิเคราะห์ แล้วเรามีการวางแผนนะและมีความรู้นะคะในการที่จะบริหารบ้านเช่าตรงนั้นนะคะ มันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีรายได้จากค่าเช่าทุกเดือนนะคะ หรือถ้าใครยังมีความกลัวอยู่บ้างนะคะ แล้วก็อยากจะได้คำแนะนำหรือว่าปรึกษาใครสักคนนะคะ เพราะอยากจะมีการสอบถามหรือว่าอยากได้คำแนะนำนะคะ ก็สามารถที่จะมาปรึกษากับครูฮันน่าได้นะคะ หรือหรือมาเรียนเพิ่มเติมที่คอร์สออนไลน์บ้านเช่าเงินล้านกับครูฮันน่าได้นะคะ ซึ่งครูฮันน่านะคะจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ตั้งแต่การหาบ้านให้เช่านะคะ ในทำเลที่ดีต้องมีการหายังไงนะหาคนเช่าที่ดีต้องหายังไงนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีคนเช่าแล้วนะคะ เราจะมีการบริหารคนเช่ายังไงนะคะ ให้เขาให้เขาสามารถที่จะจ่ายค่าเช่าเราได้ทุกเดือนนะคะ แล้วก็ให้เขาอยู่กับเราได้นานๆนะคะ หรือถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ทัก LINE แอดมาที่ครูฮันน่าได้เลยนะคะ